สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำตากล้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า โดยมีภารกิจงานดังนี้ รายงานการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2568 ประจำเดือนธันวาคม 2567 ณ วันที่ 2 มกราคม 2568 ผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 68.56 การจัดกิจกรรมตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ทุกวันอังคารในห้วงเดือนธันวาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากรครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธง สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่ง เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ทุกวันพุธในห้วงเดือนธันวาคม 2567 ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากรครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 3 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากรครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม โครงการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด สกร.สกลนครเกม ครั้งที่ 12 ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อให้นักศึกษาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งผลให้นักศึกษามีวินัย มีความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจการเป็นนักกีฬา และห่างไกลจากยาเสพติด ณ สนามกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดสกลนคร วันที่ 4 ถึง 5 ธันวาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมโครงการอบรมยุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อให้ผู้เรียนที่ได้รับการอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจ อุดมการณ์ของกาชาดและยุวกาชาด ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวและสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีกลุ่มเป้าหมายการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน 50 คน ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 ถึง 20 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากรครู สกร. ระดับอำเภอคำตากล้า ร่วมการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด สกร. กลุ่มสนมเกม ครั้งที่ 8 เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมการมีวินัย การมีความสามัคคีในหมู่คณะ และมีน้ำใจการเป็นนักกีฬา ณ สนามกีฬาจังหวัดนครพนม และสนามกรีฑาโรงเรียนปิยมหาราชาลัย จังหวัดนครพนม วันที่ 24 ธันวาคม 2567 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภอคำตากล้า พร้อมด้วยนางสาวปัทมา สุมังคะ ครู สกร. ระดับอำเภอคำตากล้า ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬา สกร. อีสานเกม ครั้งที่ 8 ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงาน สกร. ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคม 2567 สกร. ระดับอำเภอคำตากล้า จัดกิจกรรมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อพัฒนาลูกเสือให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เสริมสร้างให้ลูกเสือมีจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนอย่างสร้างสรรค์ โดยกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น 40 คน ณ สกร. ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร การจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ 5 ธันวาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา บุคลากรครู สกร. ระดับอำเภอคำตากล้า ได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และเวลา 8 นาฬิกา ร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 โดยมีนายปัณณวิทย์ กุลตังควนิช นายอำเภอคำตากล้าเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 12 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา บุคลากรครู สกร. ระดับอำเภอคำตากล้า ได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 ตามแนวทางธวัชบุรีโมเดล โดยการน้อมนำพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งที่ผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 13 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า มอบหมายให้บุคลากรครูสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า เข้าร่วมให้ข้อมูลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ เพื่อขับเคลื่อนงานที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับโรคและภัยสุขภาพ ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นปัญหาการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมทานตะวัน โรงพยาบาลอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากรครูสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ. เพื่อกำหนดประเด็นปัญหาหลัก พชอ. ในปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมทานตะวัน โรงพยาบาลอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 17 ธันวาคม 2567 บุคลากรครูสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมทีมวิทยากรประจำจังหวัด ตามโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมรองที่ 1 ประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมทีมวิทยากรประจำจังหวัด ณ หอประชุมกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน 23 ค่ายศรีสกุลวงศ์ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 ธันวาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา บุคลากรครูสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร ร่วมบูรณาการปฏิบัติการรีเอ็กซเรย์ตามแผนการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชน เพื่อขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกัน ปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ต้นแบบ ธวัชบุรีโมเดล เขตพื้นที่ 4 ตำบล อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 24 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวกิติวรา ภูวานร ครูสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ คณะกรรมการบริหารงานระดับอำเภอ ประจำเดือนธันวาคม 2567 โดยมีนายปัณวิทย์ กุลตังควนิต นายอำเภอคำตากล้า เป็นประธานในที่ประชุม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร การปฏิบัติราชการของผู้บริหาร วันที่ 11 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอคำตากล้า พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 11/2567 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในที่ประชุม ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 12 ธันวาคม 2567 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ร่วมประชุมพิจารณาคัดเลือกการปฏิบัติงาน สกร.ดีเด่น ระดับสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อคัดเลือกบุคลากร หน่วยงาน สถานศึกษา และภาคีเครือข่าย ในแต่ละสาขาประเภท ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม 2567 ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ 16 ธันวาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู ครู กศน.ตำบล และบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 11/2567 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 โดยมีนางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า เป็นประธานในที่ประชุม ณ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 ธันวาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ ครั้งที่ 9 ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม วันที่ 25 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพื่อปรึกษาหารือในข้อราชการของสมาชิกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอคำตากล้า และการจัดกิจกรรมงานวันครู วันที่ 16 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมโรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 26-27 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากรครู สกร.ระดับอำเภอคำตากล้า ร่วมประชุมมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เพื่อนำไปสู่การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นที่กำหนด และข้อสั่งการแนวปฏิบัติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ โรงแรมพีซีแกรนด์พาเลซ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร